กราบสวัสดีวันนี้พวกผมเฟสเฟ่แฮ่ไม่ใช่ละ
ห้อง
เฮ้ย perk ใคร perk
เปิร์ใคร
ฆาตกรนี่หว่า
เรื่องผัว
แล้วมา
นี่ก็
ฮะ
กลับมา
ฆาตกร
ของใคร
อีกครั้ง
อยู่ใครฮะอยู่กับใคร
ฆาตกร
กับ
ไม่เรามาเหมือนกัน
เกม Dead by Daylight
ฆาตกรนี่หว่าไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
กูพูดยังไม่จบเลยมันเซ็นแซนแล้วชิบหายไอ้เหี้ยไม่เล่นเลยเหี้ยออก
มันมีอันนี้ด้วยดิ perk ฆาตกรที่ฟันทีเดียวเลย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนที่จะเล่นนี่เช็คห้องหรือยัง
ใช่ เช็คแล้ว
ชิบหาย
ไม่ได้เช็คเหมือนกันหรอก
เออเดี๋ยวกู warp อีกปั๊บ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 
โอ้
Enderman
Enderman
warp แข่งกับผีเลย
กูว่าแหลกแน่เลย
ผีล่องหนได้กู warp ได้ทำไม
กูว่าแหลกแน่เลย
ผีเห็นแบบเรา warp ไปข้างหน้าหรือปับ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 
ผีหลี
The Fat The Fat
เฮ้ยใครอ่ะน่ะนั่น
อุ้ยสวัสดีฮะโอ
เฮ้ยวันนี้
้ กูลงล่างก่อนเลยจังหวะนี้เอาของ
ใค รลุงหนวด
ไปละ
อ้าว
เดี๋ยวทำไมกูอยู่คนเดียวอีกอะ
วันดี
ไปละ
เฮ้ยไปด้ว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 ย
นี่เรามี perk 2อย่าง
เบิร์กอะไรครับ
คือ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนอยู่กับเรา1คนพวกเราจะวิ่งเร็ว 2% ถ้าเพื่อนอยู่กับเรา
อ้าวสวัสดีเพื่อน
งอ
2คนพวกเราจะวิ่งเร็ว 4% ถ้าเพื่อนอยู่กับเรา 3คนหมดเลยเราจะวิ่งเร็ว
ก็เกิดใกล้ๆกันนี่เพื่อนเอ้ ย
8%
เพื่อนช่วยกันหาได้ไหมเนี่ย
Yeah
ไอ้เหี้ยมึงดู
คนละอันได้ไหมเฮีย
let's go
คนละอันได้ไหมเนี่ย
แล้วก็มี perk แมว perk แมวนี่ถ้าผีมอง
อุ้ย
ไอ้เบสเร็วๆ
มาที่เรามันจะขึ้นเราก็จะหายตัวไป
เดี๋ยวพี่มึงไม่ได้เช็คห้องกันใช่ไหม
ไปละ
เจ๊ก
ไม่แหลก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 
ไม่แหลกนะ
กูมีความกระตุกเล็กน้อยเมื่อกี้
ไม่แหลกไม่แหลก หาเครื่องหาเครื่อง
อยู่
หาเครื่องแล้วค่อยช่วยกัน4คน
มันได้สามไม่ใช่เหรอ
ไปสี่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 ก็ได้
สี่ได้เหรอ
บางเครื่องได้เป็นบางเครื่อง
เห็นสามมุมไม่ใช่
เนี่ยผมเห็นเครื่องนึง
เฮ้ยบ้านฮะ
ผมเห็นเครื่องนึงอยู่ตรงนี้
เจอคฤหาสน์
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยอ้าวเฮียแยกกันละเฮ้ยโอ้โห
เข้ามาในบ้านดิบ้านหลัง
เฮ้ย มันเจอกู
เจอบ้านผมอยู่ในบ้านอะ
ใหญ่ๆอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านไอตึกใหญ่ๆอ่ะไอตึกใหญ่ๆอ่ะ
ที่ผ่านแล้วกูอยู่บนบ้านแล้วซ่อมแล้วพี่เราซ่อมช่วยซ่อมหน่อย มันยังไม่เจอมันยังไม่เห็น
มันอยู่ตรง
ผมมี perk
มันอยู่ตรงตึกใหญ่ๆอะตึกใหญ่ๆเลย
พี่
ไอ้คนไอ้เหี้ย
โอ้ยตกใจ พี่ผมว่าไม่ใช่
กูก็จะติด speed แล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ติด speed เลยนะ
กูจะไปแล้วเมื่อกี้
พี่มันอยู่แถวเนี้ย
เอ้าเฮียเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยัง ซ่อมต่อเร็ว
ว้านี่ของจริง
ไอ้เฮียไอ้ไอ้
ไปแรกโดน
ไอ้เฮียเอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ชิบหาย
โชคดีมีชัย
เดี๋ยวมันมายังไงเนี่ย
กูก็บอกไปแล้ว
กูเห็นเต็มตาเลยเหี้ยล่องหนมา
คนมีสติอ่ะ
กูไปละไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วจะแถวนี้
ก็บอกแล้วนะว่า
แล้วมัน
perk แมว
แล้ว
อยู่ตรงนี้แถวบ้าน
กูขึ้น
คือมันตามกูเว้ย อุ้ยอุ้ยเอื้อตายเหี้ยลมชิบหายแล้ว ช่วยกูด้วย
รอแป๊บนึง
ไอ้ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน no กูโดนแขวนแล้วเพื่อนรัก
อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นอย่าดิ้น
เอ้ยมันเฝ้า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 
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
เฮ้ย
ไม
ยิบแม่
่
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยด้วยมันไป
เปิดอะไรวะ
ไม
แล้ว
่
No bitch no God please no
หิวเก่ง
มันไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วมันลากผมไปอยู่เนี่ยพี่ไปช่วยเบสเร็ว
Help me please I think help me please
โดนแขวนแล้วเร็วช่วยเบส
เดี๋ยวพี่มันกลับมาหาผมละ
มาช่วยผมไปมันกลับไปหาเบสแล้วมาช่วยผมเร็ว
เออมันกลับมาหาผมละ
เอาใครกันแน่วะ
ออกไปเอ้ยกดพูดไมค์ยังไงวะกดพูดไมค์ยังไงวะ
มันกลับมาหาผม
มึงจะซ่อมกับพี่อะไรไป
ไม่ได้ซ่อมผมไม่ได้ซ่อม มาฮิวหน่อยพี่ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เบสไปหาเบสยัง
Help me please help me I think help อุ้ย
เฮียมันเห็นกู
ชิบหายแล้ว
กลับมาก็
ชิบหายแล้ว
รอแป๊บ
เบสไม่อยู่ตรงเบสป่ะเบสไม่อยู่ตรงเบสป่ะ
เอ้ยมันอยู่มันอยู่ <laughs> มันอยู่มันอยู่
เอ้ยไม่ได้
มันยังอยู่
เรื่องของมัน
ชิบหายกูว่าตายแน่ล่อคน
กู
ไปยัง
หนึ่งแล้วก็
ชิวไป
เหมือนจะไปแล้วนะ
ไปด้วยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
กูชิว
เฮ้ยเดี๋ยวมันยังอยู่มันอยู่มันเดินล่อผมอยู่พี่ ช่วยกูด้วยอีป้าจะตายแล้วเฮ้ย อย่า อย่ากู spacebar จนพังแล้วเนี่ยชิบหาย ช่วยด้วยครับ
ไปบาร์ก่อน
กูชิวกูชิว
เอ้ยมันจะแทงคอหอยผมแล้วพี่เร็วมาหลังแล้วไปมันมาหลังแล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่เหี้ย มึงไม่มีสเต็ปว่ะ
ใครมาช่วยกูเลย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เรามีสเต็ปกันมา
กูตายเลยแต่เฮ้ย
เอาให้หลุดดิเอาชิบหายแล้ว
เอาลุ้นอ่ะ
โอ้ย
ตายแล้วไอ้เหี้ย
พี่ภูมิไปแล้วครับอีกศพหนึ่งฮะตายคนที่สองนะครับ
พี่กิน
แล้วใครมาคุ้มลงตรงนี้เนี่ยชิบหาย ไอ้เหี้ยโอ้ยพี่อย่างนี้ก็ได้เหรอ
แทนที่จะคานไปซ่อมนะเว้ย
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เหรอเอาเหี้ยแล้ว อีกก็ไม่ได้แล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง ตายกันหมดทุกคน
โอ้ยชัดเจนนะหลุดแน่ๆครับกูอ่ะ
จะอยู่ตรงบาลานซ์สุดท้าย
อย่างนี้ก็ได้เหรอเมื่อกี้พี่ภูเมื่อกี้พี่กินเอ้ยพี่กินเกือบได้แล้วพี่อีกนิดเดียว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 จุกเลยจุกจุกอ่ะจุกครับโอ้โหคนเดียวฮะจังหวะนี้จุกว่ะจุกว่ะ
เฮ้ยเฮียหลุดว่ะ
โอ้โห นี่
หลุมหลุมลงหลุมแล้ว
หลุมไหนวะไอ้เหี้ย
สั่นแล้วกู
มีหลุมที่ไหนเนี่ย หลังมาเร็ว
ใครอ่ะ
พี่ซ่อมเครื่องเชื่อผม
เอาเครื่องอะไร
ซ่อมเครื่องก็เฮีย
ไอ้เหี้ย
เห็นหลุมเปล่าเห็นหลุมเปล่าเห็นหลุมเปล่า
แถวบ้านเอ้ย
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยรอดไอ้ตัด ไอ้เหี้ย ไม่ใครฮัลโหล
ไม่ผม
ไอ้เหี้ยรอดเฉย
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เจอหลุมกูไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยพวกมึงก็ไม่ช่วยล่อแล้วไอ้เหี้ยก็สปินไล่ลาวอยู่กับมันตั้งนานไอ้เหี้ย
เอาแล้วเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
มาเปิดประตูเลยไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฉยเลย
ช่วยกันง้างเอ้
กินกิน กิน
หืม
เปิดเกิดมากูเจอกล่องเลยเหี้ยเอา
โอ้กินกล่องแก้ว
คนแป๊บ
เฮ้ยกูเจอใครเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยฮัลโหล
มาอีกแล้ว มีกูคนเดียวไอ้เหี้ยผีมองมาทางนี้ไอ้สัตว์
ผีติม
เฮ้ยผีเข้าบ้านผีเข้าบ้านผีเข้า
ผีติม
ผีอยู่แถวนี้
บ้าน ผีเข้าบ้านไปแล้ว
ได้เลยว่า med kit ไอ้เหี้ย med kit จะเลยอยากได้กล่องซ่อม
ผีมาไอ้เบส
ใครอยู่บ้านตัวทีอ่ะ พี่เห็น
ใครอะ ไม่รู้บ้านตัวทีไม่รู้จักอุ้ย
ไอ้
อุ้ยกูเห็นโอ้ยไอ้เหี้ยมันเดินผ่าน
แม่ง หลบดิหลบดิหลบ
กู เห็นอะไรกูเห็นใครเดินผ่าน
ใครล่ะครับกูเห็นเมื่อกี้มา
หิวเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเว้ย
รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
ฮัลโหล
รอดแล้ว
เฮ้ยทำไม FPS ตก
เป็ดคิดว่ะ เป็ดคิดว่ะ
ตามกูไอ้สัตว์ ไปละ
ตามอยู่เปล่ามันตามอยู่เปล่า
ไม่รอดละเสียงหายใจหายกูขอหลบมุมสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
โคตรเหี้ยเลยสัสเจอกูเฉย ต้อมอยู่ดี
ชิบหายละอยู่ใกล้ๆกูเลย
เอออยู่ใกล้ๆเหมือนกัน เฮ้ย
ๆอ๋อเหี้ยตกใจโอ้โห
โอ้ my fucking bitch bitch you are my bitch Regno Regno
ไอ้เหี้ยมัน
เอ
โอ้กูรอดแล้ว
อ
เลือกกู
รอดแล้วพี่แล้วโอ้โห
มันเลือกกูมันไม่เรามึง
เอาแล้วมันเดินเบียดไปเร็วๆไอ้เหี้ยไม่ตามกูโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาอยู่ใกล้ๆกูเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล my friend don't no no โอ้โหกูเห็นใครตายวะพี่กินเป็นไรตายอะพี่
กูอะไร
ใกล้ๆเลยเฮีย
ไอ้เฮ้ยพี่กินโดนอุ้มแล้วเฮ้ยพี่กิน
ไปซ่อมไปไปซ่อมไปซ่อมไปไปซ่อม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมาหากู
มันมาแขวนไม่ได้มาหา
เหรอ
โอ้โหอยู่ข้างหน้ากูนี่ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ช่วยไหมแก๊งช่วยวะแก๊งช่วยวะ
ได้ เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
เหมือนกูจะชะตาขาดวะนี่ไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูรออยู่เร็วเร็วเร็วโอ้โหโอ้
ลงมาไปดิวิ่ง จุก จุกจุก
fucking bitch bitch fucking good
จุกจุกจุก ไอ้วิ่ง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 โอ้
เฮ้ยเลยโอ้ยเร็วโอ้ยเร็ว
ยโอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายแล้ว
วิ่งแล้ว
เฮ้ยรอก่อน
นอนเลยเฮีย
กลับมาช่วยวนหน่อย ยูเทิร์นหน่อย
เหี้ยไม่ได้วะ
กดรัว กดรัวแล้ว
โดนไปแล้วทีนึง
เร็วพี่เร็วสวนเร็วสวนสวน
นอน
เออ
อ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอไอ้เหี้ยกู
เออ
อย่างนี้ก็ได้
โดนไอ้เหี้ยอะไรไป
ตามกูอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้มันก็ตามมึงเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไม
ซ่อม่เอากินเบสซ่อมกันก่อน
อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ยไอแมนไอัแมน
ร กษา กันและกันกัน
เฮียแล้วไอ แมนจะตาย
You are my big
ไอแมนตายละ
เฮ้ย
ยังกูจะยื้อไว้
มันเฝ้าวะมันเฝ้าวะ
จะช่วยก็ช่วย
มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้าพี่ภูมิอะเหลือพี่ภูมิคนเดียวอะ
อุ้ยแล้วเหรอ
แมนตายแน่ฮะกูเดาไว้
นิ้วกู
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีเพื่อน
เย้ย
อ่ากูอยู่ตรงเนี้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไอ้แก๊ง ต้องแก๊งกันแล้ว
Hello motherfucker
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยคว่ำเลย
เร็วแก๊งกูรอดอู้หูกูรอดแล้วกูติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ตัวอะไรวะ
ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่ภูมิ
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี
ช่วยกู้ด้วยหลังหลังพี่
พี่ภูมิ
หลัง
แล้วมาบังพัดลม
ช่วยด้วย
อย่าช่วยกูเลย
ไปแล้วเฮีย
Help me can I help me no please no
อย่าช่วยกูเลยอย่างเงี้ย
no
ไอ้เหี้ยช่วยกูมาตาย
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแล้วพี่
เว้ยแรงโอ้
Holy fuck bro
เมื่อไหร่กูจะขึ้น 19อะเขาเนี่ย ไอ้ที่นี่ก็โดนแขวน
อย่าอย่าอย่า เฮ้ยมันออกจากตรงนี้ไงมันต้องมี perk อะไรอะพี่ เออไม่มีใครตอบก่อน
มันให้คลิกซ้ายวะ
ซ้าย
ดูดิกูคลิกซ้ายรอบเดียวแม่งหลุดออกเลยเฮีย
อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาแบบ ทำไรอะ ทำไรอะ
มา เป่าขออีกรอบมึง No no please no no God please no no God please no เพื่อนเดี๋ยวกูตามไปเพื่อนไม่เป็นไร
นี่ก็ซ่อมชิวเลย ทำกูตายเลย
ที่เป็นยาปล่อยกูเถิด
กูว่ามึงจะวิ่งตามกูมาแล้วไอ้เหี้ย
ลาก่อนไว้เฮียกูยอม
ตายแล้วหนึ่งคน
เพื่อนกูไปหามึงแล้ว Oh my fucking god bro
เครื่องเว้ย
เอาแล้วคน
8 หรือ6วะ
มันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปแล้ว
เอาแล้วนะ
ไปแล้วเอาเลยเร็วฮิว
มันวิ่งไปแล้วนะมันวิ่งไปแล้วนะ
healing sister
เร็วๆพี่ภูมิไปละไปละ
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> คนดีก็ เอาเลยเอาเลยเอาเลย healing sister
ภูมิ หลุมเปิดแล้วเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต็มที่สุดชีวิต
เอ้ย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 
คลิกรัวๆคลิกรัวๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงเอ้ย
เจ็ดโด
เอ้
โดดต่อหน้าผีเลยเฮีย
ย
เอาเรื่องว่ะคานกูก็ยังสู้
ไอ้เหี้ย
โดดแม่งโดดต่อหน้าผีเลยเฮีย
กู
ผีแบบไอ้เฮียกูไม่น่าไปเลย
เหนื่อย
หายพอดีเลย
โอ้
กูเหนื่อย
ไม่น่าไปเลย
กูเหนื่อย
Holy shit
โอเค
โอเคครับสำหรับวัน
คอจะแตก
เอาละ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะมีแค่2รอบก็พอแล้วนะเจ๊สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ซีเกม yesterday ไม่เจอปืนนะทุย ก็บ๊ายบายครับ
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
ไปไหนอะ
ไม่เลิกเลย
เลิกไม่เลิก
ยังไม่เลิกเล่นต่อ
ติดต่อเล่นต่อเก็บแรงก่อน
สำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนนะครับไว้คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเลยนะครับเจอกันใหม่ฮะ เราจะจุบอย่าลืมเก้าอี้นะแชร์อะไรเฮีย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ